ไป ขอกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับ HacLiT กันอีกนะครับผม วันนี้เราก็อยู่กับเกม Legend of Runeterra นั่นเองนะครับถือว่าเป็นเกมที่เพิ่ง Riot เพิ่งปล่อยให้โหลดเล่นกัน นะครับผมก็ ตอนนี้มีทั้งใน Android iOS แล้วก็ใน PC นะครับผม ก็ใครสะดวกเล่นแบบไหน สามารถเล่นได้ทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ ส่วนผมเล่นใน PC เนี่ยแหละนะ ก็ใน Android ก็มีแล้วนะครับนะมาเดี๋ยวเรามาลองมาเล่นกันเลย นะ First Battle How to Win Attack แล้วก็ Champion โอ้ อันนี้กาเลน กับดาเวน ถ้าใครเคยเล่น LOL นี้ก็น่าจะรู้กันนะ เฮ้ย มีปรับภาพด้วย ขอปรับก่อน โอเค Your hands กาเลน นี่คือ แชมเปี้ยนกาเลน
It falls to me to stop this blustering malefactor.
ฉันจะหยุด แกเอง โอเค ฟึบ ลงใส่ deck ตัวเองก่อน อันนี้คือ how much damage ที่คุณจะต่อสู้ใน battle แล้วก็นี่คือเลือด อ๋อ เลือดที่ส่งผลนะ แล้วก็อัน level champion อันนี้คือ level champion โอเค When you play a unit is gone here อ๋อ ถ้าคุณจะ
Wait, who are you again?
เดี๋ยวก่อน แกเป็นใคร Legend of Runeterra Your opponent or opponents go back to front อ๋อ อันนี้คือ Nexus ฝั่งเรา อันนี้คือ Nexus ฝั่งเขา <laughs> แม้แต่ในนี้ก็มี Nexus เนอะ อ๋อ ใน LOL ก็มี Nexus นะ แล้วเอามาลง blocking อ๋อ โอเค ทีมเขาจะมาบล็อก เราจะเอาเรา กดโอเคปุ๊บ นี่ไง ชิง เฮ้ย level up ก่อน stuck in battle อ๋อ ถ้าแบบ ทำลายฝั่งตรงข้ามได้ก็จะ ได้พลังกับเลือดเพิ่ม
Aha! Another foe defeated!
อ่าฮะ ก็มีคนแพ้
Hold up!
เดี๋ยวก่อน
I wasn't supposed to lose!
ฉันยังไม่ได้ แพ้ซะหน่อย
I never lose!
ฉันไม่เคยแพ้ <laughs> ดาเวน When you have no action อ๋อ ก็จะผ่านไปเลย ตาเรา อ่ะฮะ อ้าว ไม่ให้ลงเหรอ เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ ลักเหรอ You attack last round เอา อันนี้ใส่ deck โอเค
New recruit reporting in.
New recruit reporting
Ready yourself. We attack soon.
I'm ready.
โอเค ฉันพร้อมแล้ว แล้วก็ใส่
Forward! For the must!
เดินหน้า ดิมาเซีย
Sure?
เพื่อดิมาเซีย เมืองดิมาเซียเนาะ
Justice triumphs!
เรียบร้อย โอ้ โอ้ เอฟเฟกต์สวย ใครที่ชอบเกมการ์ดนี่ผมบอกเลยว่าเล่นสนุกแน่นอน นะ ไม่เบื่อ ผมเล่นผมรู้สึกไม่เบื่อนะ ผมชอบเกมแบบนี้มาก Blocking แล้วก็ following เอ้ย follower block แล้วก็ตาม อุ้ย โปโลตัวเดียว อุ้ย ดาเลียส
Poros? What are you going to do?
โปโล แกจะทำยัง ไงล่ะ
Cuddle me to death?
แกจะทำให้ฉันตายได้เหรอ โปโล follow cannot โปโลไม่สามารถ level up ได้ อ้าว
Even mighty Poro deserves mighty friend, <laughs> like Braum.
เดี๋ยวก่อน โปโล ไม่เป็นไรหรอกเพื่อน นายยังมีเพื่อนอย่างฉันไง คนอย่างฉันบราม บัม level will level up when he has อ๋อ หุ้ย มีเอฟเฟกต์ประจำตัว ก็คือบรัม ถ้าบรัม
Carve a path!
ก็คือเดี๋ยวขออธิบายก่อนนะ ก็คือบรัมอะถ้าบล็อกได้
Stand behind Braum.
เสียงก็ดังจริงๆ พวกนี้ ก็คือบรัมถ้าบล็อกได้เนี่ย ก็จะ level up ทันทีนะครับ ไม่ต้องคาดแล้ว level up คือบล็อกได้ level up เลย เฮ้ย ถือว่าเป็นตัวดีนะ เนี่ย ก็ต้องดูฝั่งนู้นว่าเลือด damage มากกว่าเราเปล่า เนาะ เออ เราก็ต้องดูเลือดเราด้วย You took damage โดนไป2
This reminds me of when I carried Elnux over Iron Spike Mountain.
เอา mountain
Was on a night so biting cold.
ไป โอ้โห พายุ มีพายุเข้าครับ โอ้ มีพายุด้วย เอฟเฟกต์จะประจำตัวปะเนี่ย
Then storm had cleared, and Farmer said,
โอเค Storm clear farmer
"No, thank you!"
no thank you ไม่ใช่ thank you นะ thank you อ๋อ
I mean, we march.
I mean we must แบบไหนเนี่ย survival one round without letter โปโลไม่ตายเลย แล้วก็ลากมาบล็อกอย่างนี้
You are safe with Braum.
บล็อก บล็อก แล้วก็บล็อก บล็อก ไม่เข้า ไม่เข้า ไม่เข้า
Ho ho!
คือบล็อกมันจะเป็นการทำ damage ในตัวด้วยนะ เออ ถือว่าเจ๋งเจ๋ง ถือว่าเจ๋งมาก แต่ก่อนอื่นขอลดเสียงก่อน โอเค เฮ้ย นี่เอเวอรีน ว่ามีท่าด้วยนะ Back and forth forth ถอยกับ 4 เหรอ mana action แล้วก็ attacking mana อ๋อ นี่คือหลอด mana เรา Spider Ring mana ที่ใช้ อ๋อ โอเค mana ใช้ เราใช้1 ตัวนี้1 Abon can attack this round Each mana refill ผมใส่นี่กัน เอาเอเวอรีนมาก่อน
Feels good to stretch my legs.
ขาฉันนี่รู้สึกดีจริงๆ Can attack อ๋อ ตาแรกยังไม่ได้ Elise ซัมไม่ใช่เอเวอรีน Elise Elise summon a new spider when she attack อ๋อ ถ้าเธอได้โจมตีจะ summon spider มาอีกตัวหนึ่ง ว้าว เฮ้ยโกงนะเนี่ย โอเค แซะนี่เจ็บ เจ็บละสิ spider อีกอะ อะไรอะ โอ้โห อันนี้นี่ มันชื่ออะไรวะ
Technology, of course.
ฮิเมลิงเกอร์ เทคโนโลยีวะ ฉลาดเล่น ฉลาดเทคโนโลยี ฮิเมลิงเกอร์
Go forth, my creations!
ฟรอส อยากใส่เพิ่มมา แต่เราต้องบล็อกเนาะ เราไม่ได้ attack โอเค บล็อกได้ บล็อกได้ You have steel อ๋อ เอา ผ่านกันแล้วกัน เอาบังคับลง ลง ลง ลง
Just you wait. I have a new iteration to test.
มีปัง มีของจะเทส
I think it's about time we wrap this up.
วีรับ โอ้โห โอ้โห แปลงร่าง Spider Queen น่ะ Health Elite Defeat ใส่ไป แค่นี้ก่อน
Interesting solution.
เออหุยโดนไป4เจ็บนะ เลือดเหลือ2ต้องพาสไหมเนี่ย บังคับด้วย บังคับ5โทเค็นแล้ว อยากเอาลงอ่ะตัวเนี้ยสักตัว หุยอ๋อ เจ๋ง เอานี้ มาบล็อก นี่บล็อกนี่แล้วก็ นี่บล็อกนี่ โอเคเฮเมดังเกอร์แตก เออ นี่แตกคู่แต่ไม่เป็นไร ผ่าน โอเคเอ็นลาว โอ้โห6เอาไงดี เอาไปบล็อกก่อน ตีไม่เข้า โอเค พาส มาโจมตีมั่งรอบนี้ มันมีการ์ดเดียว เออ 9 โอ้โห
That wasn't so bad now, was it?
ทีเดียวอ่ะจุกเลย โอ้ victory มันจังหวะการ์ดมันไม่มีด้วยโอ้โห เฮ้ยลัก ปลดล็อกลัก ว่าไงลักจ้า เฮ้ย cursor เมาส์ผมเพิ่งสังเกต Light and Shadow หุ้ย เซตกับลัก Burst Spell and Spell Mana Spell
For justice and all things bright.
You draw a spell. Spell are powerful card that can turn tide of a battle or entire map. Burst fastest spell in this game detect and don't count. อ๋อ ก็คือ เอาอันนี้ลง อ๋อเลือก Protect อ๋อมันแล้วแต่ตัวด้วย เฮ้ยตัวอะไรอะ
We'll see about that.
Set Living Shadow โจมตี โอ้โหเลือกวาง เหมาะเหม่งมาก โอ้มันเพิ่ม โหมันเพิ่มอ่ะโหเซตอยู่เซตรอด มา โถ
I have many faces.
damage มันมากกว่าเดิมอีก Holy shit เอา barrier ให้น่าจะบล็อกได้อยู่ Shadow Bolt Swap
Where did...
อ่ะ
Oh,
โอ้โหมัน
there he is.
มีการโยก โอ้ยโดนไป6แสบแสบแสบนะเซต Spell mana up to 3 of your unspell mana
Let's light 'em up!
Let's light 'em up ไป จึม
Into darkness.
โอ้มันเล่นอย่างนี้ได้เลยเหรอ เอาเวลอัพ
For justice and all things bright.
เฮ้ยเฮ้ย
Into battle with hearts aglow.
อ๋อมานาไม่มีแล้วมันต้องใช้3นี่หว่า ไม่มีมานาเออ ไม่มีตัวด้วย ตัวแตก
My shield is yours.
เวลาต้องมาบล็อกอ่ะไม่งั้น
No closer.
จบแน่
Press on.
บอทนะแจ้ ซิเทรีย
New recruit reporting in.
ฟึบ รอการ์ดมา บาเรีย ดิว6 damage ปุ้ม โอเค ไม่มีละ มันเหมือนเป็นการ์ดใช้เอฟเฟกต์
A real battle!
มา ดอมาอีก2 โอเค โอเค บวกไป
Whoa! Hey!
ตายแน่นอน เพราะฉะนั้น
I'm ready.
ว่ามันใช้ยากจริงๆ โอเค มาใส่บาเรียให้ด้วย มา จะได้เก็บ damage กับเลือดไว้ โอ้มันบวก3ไม่เป็นไร มีบล็อก
Strength and grace, beauty in the blade.
ผมจบ turn ไอ้นี่เอฟเฟกต์โดนล้าง
For the honor of my house.
มาใส่ให้ซิเทีย
Charge?
Up, girl!
โอเค ไม่ได้ละ โอ้โห
So
2 2สักตัวมา
Laurents are born with blades in hand.
มาจบรอบ จบรอบ รอบที่11ถ้าจะออกเยอะขนาดนี้นะลุง
For the honor of my house.
<laughs> มา เอาให้ damage จ๋าๆเลย โอเค ใส่ไปให้หมดเนี่ย มา damage 8,000
Superior tactic is to never give up.
damage 8,000อ่ะ โอ้ damage 8เติมสูบอีก3ตัว ให้มันดูแรงขึ้น I can wait โอ้ ให้เล่นกับ AI โถ อันนี้กัน อ๋อ เราเลือกเล่นได้เหรอ ว่าเราจะเอาอันไหนไปเล่น โอ้ ผมเจอกับ AI อะครับ เก่งกับบอท โอ้ยอีลิกับ เทส เราเซตกับจริง ฟรึมเข้าสู่เด็ก อ๋อ เลือกการเริ่มต้น Shadow Assassin เอ้า เมื่อกี้ อ๋อ ไม่รู้ ไม่รู้ มานามี1เอานี่ไปแล้วกัน
I could learn from watching you.
รู้สึกถ้าจะมีผล ไอโอเนีย อ๋อ แค่ถิ่นที่อยู่เฉยๆไม่มีอะไรสำคัญ มา 2 เซต
What's that noise?
จะมาหรือเปล่า
Left foot, left foot.
อ้าว เมื่อกี้มันคืออะไรอ่ะ เมื่อกี้คืออะไร เดี๋ยว ยังงงๆอยู่
I brought my books. Hope that's all right.
Achilles, where are you? Of course I'm ready.
โอเค จบรอบ รอบ 4 เราเซตลงละ
I am the blade in the darkness.
ฮึบ เขาได้ โอ้เรียกตัวที่ตาย โอ้โห มันต้องบล็อกอะไม่บล็อกไม่ได้
It's always been there.
Now I've lost my place.
โอ้โห โดนไปทีละหนึ่ง ทำแสบนะล่อน โพชั่น เฟสดิว เวียนนั้นมันขังนี่ไง โหนี่ไง วันดิว อ๋อแลกหนึ่งตายหมด attack มันไม่มีการแล้ว นี่เอฟเฟกต์ตัวละคร เซตอะไรอ๋อ นี่ แปลงร่างเอาดิ เซตความสามารถก็คือ ถ้าลงสนามจะ summon shadow ตัวเองออกมาโอ้
What delightful agony we shall inflict.
เป็น summoner เกต
Tales of our past are seeds for our future.
วิเทรด
You.
มันบังคับลง
Our
มันจับลงจับลงเลย มาหมดรอบ โอเค เหมือนกัน ให้นี่กันให้เซต
Do not deny me.
ลงให้หมดเนี่ยลงให้หมดนี่ รอบเนี้ยเจ๊ง อุ้ย เอาไปเหอะครับเอาไปเหอะ ไม่หวั่นไม่หวั่นโอ้โห ไม่หวั่น เรียบร้อย
None escape their shadow.
โอ้โห ชนะเก่งกับบอท นี่สินะ โหความรู้สึกการชนะบอทอุ้ยเหมือนได้กินไก่ ไปชนะบอทนะเว้ย โอ้โห yes better ทำได้ดีมาก โอเคเอาเป็นว่าสำหรับ part นี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมเดี๋ยว part หน้าเดี๋ยวเราจะมาสู้กับคนกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับก็ต้องใช้สมองนิดหนึ่งนะในการเล่นเกมนี้ใครที่อยากเล่นนะครับก็เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ใต้ล่าง description เลยนะครับตั้งแต่ Android iOS แล้วก็ PC นะครับผมใครที่อยากเล่นก็สามารถกดได้ใต้ลิงก์ด้านล่างเลยครับแล้วก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดแชร์แล้วก็กดไลค์กันด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันตรงนี้ด้วยนะตรงข้างล่างเนี่ยกดด้วยนะครับผมก็ใครก็อย่าลืมกดนะครับก็ถ้าไม่กดเนี่ยก็อาจจะพลาดคลิปใหม่ๆของผมได้นะครับผมนะโอเคสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับบ๊ายบาย
Waste that time, waste that time. 'Cause she got me like.